เอิญเชื่อเนาะใน human touch การที่มีดิจิตอลหรือเทคโนโลยีในทุกๆวันนี้มันอำนวยความสะดวกให้กับหลายๆคน แต่ human touch เนี่ยทุกคนน่ะมันก็ยังโหยหากับการได้สัมผัส connect กับคนอยู่ เอิญคิดว่าในจุดนี้การบริการ human touch เป็นจุดสำคัญหนึ่งของร้านต่างๆเลยค่ะ เอิญนะคะเป็นเจ้าของ The Coco Club Work and Wellness Community ค่ะ The Coco Club นะคะก็ Work and Wellness Community นะคะ เรา combine ระหว่าง Co-working Space กับ Wellness Space เข้าด้วยกันค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ เราชื่อว่า The Coco Gala มีหลายคนถามกันว่าเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่า เป็นเจ้าของเดียวกันค่ะ จะเป็นเอิญกับคุณแม่เนาะที่ก่อตั้งสถานที่นี้ขึ้นมา มีต้นมะพร้าวเยอะค่ะที่ดินแห่งนี้เนาะก่อนที่เราได้มา เราก็เก็บบางต้นไว้ที่น้องเขายังดีๆ healthy อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอิญอะเป็นคนชอบทะเล แต่เราอะชอบคนเชียงใหม่ เราก็เลยยกทะเลมาไว้ที่เชียงใหม่ เพื่อที่ให้คนเชียงใหม่หรือคนภาคเหนือเนี่ยเข้าถึงสถานที่แล้วก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่ชิลๆแบบนี้ได้ที่เชียงใหม่ค่ะ เมื่อก่อนเนาะก็เป็น Coco Gala The Co-working and Co-living Space แต่ช่วงที่เอิญเปิดอ่ะมันเป็นช่วงปี 2019 เนาะเป็นช่วงที่ก่อนโควิดเลย เอิญอ่ะมีความคิดว่าการที่ได้มานั่งทำงานร่วมกัน แล้วก็การได้อยู่ร่วมกันก็คือการแชร์ connection การสร้าง connection คือฝรั่งเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยบางทีเขาอาจจะหา connection คนไทยหรือว่าจากที่ต่างๆมารวมกัน แต่พอโควิดมาปุ๊บมันเปลี่ยนเทรนด์ในการใช้ชีวิตอยู่ในเชิง co-living ทีเนี้ยเอิญก็เลยคิดว่าการที่ทำ co-living เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปละ เพราะว่าคนน่ะ concern เรื่องความสะอาดเรื่องสุขภาพมากขึ้น เราก็เลยเปลี่ยนแปลงมาเป็น work and wellness community แทนค่ะ ก็ The Coco Club Work and Wellness Community นะคะ เราก็เป็นพื้นที่บริการที่เหมาะสำหรับทุกๆคนเลยจริงๆ ก็คือถ้าคุณต้องการสถานที่ทำงาน หรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจ หรือต้องการหากิจกรรม Wellness เราก็มีครบครันในที่ของเราเลยค่ะ ค่าบริการของเรานะคะก็อยู่ที่ 350 บาท ในค่าบริการนี้ค่ะ ก็จะรวม co-working space ที่อยู่ในส่วนของโซนชั้น 2 นะคะ ก็จะมี working desk เก้าอี้ที่สะดวกสบายไม่ปวดหลังแน่นอนมานั่งทำงานที่เรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของ co-working ของเราอะค่ะ เราจะมี positive air pressure เป็น air purify positive air pressure เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ในโรงพยาบาลหรือว่าห้องผ่าตัด ในช่วงฝุ่นควันลูกค้าก็ยังสามารถใช้บริการของที่เราได้ โดยนั่งทำงานหายใจ ในอากาศที่สะอาด แล้วก็นอกเหนือจาก co-working อะค่ะ ก็จะมี social room นะคะ เหมาะสำหรับการทำ presentation แล้วก็ประชุมเล็กๆ หรือว่าพักผ่อนหย่อนใจได้ มีทีวี มานั่งนอนดูหนัง พร้อมเมื่อไหร่แล้วทำงานต่อได้เลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็มีสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเราอ่ะจะเป็นสระน้ำเกลือที่เหมาะสำหรับสภาพผิวทุกๆ คนเลย ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ น้องๆ ด้วยค่ะ และในโซนด้านล่างของเราอะค่ะ ก็จะเป็นโซนคาเฟ่เนาะ คาเฟ่ของเราอะค่ะ จะเสิร์ฟอาหารเพื่อสุขภาพ เป็นอาหาร homemade healthy แล้วก็ออร์แกนิกค่ะ ถ้าลูกค้าซื้อเป็น Day Pass มาก็จะได้ 10%จากทุกๆ เมนูอาหารด้วย หรือถ้าเป็นขาจรเราไม่ได้อยากจะมาใช้บริการ co-working หรือสระว่ายน้ำหรือซาวน่าก็มาทานอาหารได้เช่นกันค่ะ โซนหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะมีห้องซาวน่าที่เปิดใช้บริการทุกวันเลย รวมอยู่ในค่า Day Pass แล้ว 350 บาทค่ะ แล้วก็ยังมี Ice Bath นะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์รวมอยู่ด้วยแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ ในระหว่างวันลูกค้าสามารถบริการตัวเองชากาแฟ แล้วก็ขนมอาหารว่างได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ลูกค้ามาตัวเปล่าได้เลย เรามีผ้าเช็ดตัวสะอาดสะอาดบริการไว้ทุกวันเลย แล้วก็มีห้อง shower ใน shower ของเราอะค่ะ ก็จะมีสบู่ แล้วก็แชมพูออร์แกนิกบริการให้ลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็เราก็มีบริการ เป็นกิจกรรม wellness ที่รวมอยู่ใน Day Pass แล้ว เช่นโยคะทุกวันอังคาร 4 โมงถึง 5 โมงเย็น แล้วก็ Sound Healing ทุกวันพฤหัส 4 โมงถึง 5 โมงเย็นเช่นกันค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม รวมอยู่ใน Day Pass เรียบร้อยแล้ว The Coco Club Work and Wellness Community นะคะ ตั้งอยู่ที่ 7 ยอดอยู่เย็นซอย 4 นะคะ ก็ถ้าใครบ้านอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล วันไหนอยากมาทำงานหรือฮีลใจก็ The Coco Club นะคะ 7 ยอดซอย 4 ค่ะ